เรามีการประชุมนักวิเคราะห์สำหรับในฝั่งของตัว Bluebik นะครับระยะสั้นๆอาจจะตึงๆนิดๆนะครับเพราะงบอาจจะยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ครึ่งปีหลังดูเหมือนกับมีรันเวย์เพิ่มเข้ามานะครับสวัสดีครับคุณอาม
สวัสดีครับคุณบอมครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ก็สำหรับ
เชิญเลยครับ
Bluebik นะครับ เมื่อวานเป็น Preview นะครับ แล้วก็เป็น Analyst Meeting นะครับ ก็จริงๆแล้วภาพรวมนะผลประกอบการ คิว สอง เนี่ยน่าจะทรงตัวจาก คิว หนึ่ง นะครับ โดยเราคาดการณ์ในส่วนของ Core Profit อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะครับ ก็ flat นะครับ quarter quarter แต่ถ้าเกิดดูในเชิงของ year on year เนี่ยจะบวกขึ้นมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โดยหลักๆนะครับที่ year on year โตเยอะค่อนข้างมากเนี่ยเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีฐานที่ต่ำอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้าอะไรพวกนี้มันเลยทำให้ mood and tone ในการลงทุนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้าง ซบเซานะครับ เลยทำให้ overall เนี่ยภาพรวมปีที่แล้วเนี่ยฐานมันไม่ได้สูงมากนักนะครับ โดยในส่วนของไตรมาสที่สองนะครับเราก็คาดการณ์รายได้รวมนะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนะครับ ก็คิดเป็นการเติบโตที่ สามเปอร์เซ็นต์ quarter quarter และ หกเปอร์เซ็นต์ year on year โดยณสิ้นไตรมาสที่สองนะครับ ภาพรวม backlog ของบริษัทเนี่ยยังอยู่แถวๆประมาณสัก แปดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะครับ ก็ ค่อนข้างทรงตัวจาก คิว หนึ่ง นะครับที่ แปดร้อยแปดสิบ ล้าน เพราะฉะนั้นก็ถือว่า backlog ยังยังค่อนข้างทรงตัวนะครับ แต่ว่าจากเมื่อวานเนี่ยใน meeting ผู้บริหารก็มีไกด์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ backlog ที่จะเร่งตัวขึ้นในช่วงของไตรมาสที่สามนะครับ เนื่องจากว่ามีโปรเจกต์ที่รอให้ปิดดีลอยู่เนี่ยใน pipeline ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเห็น ในส่วนของ backlog เนี่ยเร่งตัวขึ้นนะครับในช่วงของไตรมาสที่สาม ซึ่งเราก็เชื่อว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนช่วยต่อยอด ให้กับ earnings ในช่วงของไตรมาสที่สี่ได้นะครับ ก็จริงๆแล้วปกติต้องบอกว่า Bluebik เนี่ย earnings ค่อนข้างมี seasonal นะครับ ก็คือว่า second half เนี่ยจะดีกว่า first half เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็ยังหวังว่าปีนี้เนี่ยเทรนด์เนี่ยน่าจะ ยัง go on อยู่นะครับ โดย คิว สาม เราคิดว่า earnings น่าจะเติบโตขึ้นต่อนะครับ ทั้งในเชิงของ quarter quarter นะครับ แล้วก็ในเชิงของ year on year นะครับ ก็ หลักๆเลยเนี่ยก็คือจากการที่ผู้บริหารบอกว่า project ใน pipeline เนี่ยเยอะนะครับก็แล้วก็รวมถึงตอนนี้งานในมือเนี่ยก็ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ค่อยๆทยอยทำแล้วก็ส่งมอบ เรายัง maintain เป็น outperform นะครับ target price อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก บาทครับ
คุณอามครับถามนิดนึงคือ คุณอันได้มีการพูดคุยทางผู้บริหารไหมครับว่าหลักๆเลยเนี่ยมันเป็นฝั่งของการ delay การเซ็นโปรเจกต์การส่งมอบของทาง ลูกค้าเพราะอาจจะมีความไม่มั่นใจในเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรือ tariff หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่า cap capacity ของบริษัทที่มีคนเริ่มตึงงานเริ่มตึงหรือว่าอาจจะเป็นใน overall ที่มันเป็นช่วง low season นะครับมองมองมองยังไงดีในหลากหลายมิติตรงนี้
อ่าพูดถึงอ่า คิว สอง ที่มันออกออกมาแฟลตๆใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
โอเคก็จริงๆอ่ะมันมีมีต้องต้องยอมรับว่ามีมีลูกค้าบางส่วนมีการเลื่อนการตัดสินใจออกไปนะครับก็ต้องยอมรับว่าอ่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจอ่าภาพรวมเนี่ย macro บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้อ่ามีลูกค้าบางกลุ่มแล้วกันก็อ่ามองว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่
อืม
อ่าโปรเจกต์ที่เลื่อนออกไปเนี่ยจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ต้องลงทุนนะครับแต่เขาก็มองมองว่าถ้าเกิดสมมติว่าลงทุนไปในปีนี้แล้วเนี่ย return ที่จะได้กลับมาเนี่ยในปีนี้เนี่ยมันมันคุ้มกันหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้อ่ามีมีบางคนนะครับถ้าเกิดมองอ่า macro ไม่ค่อยดีมากๆเนี่ยก็จะทำให้มีการเลื่อนออกไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับจริงๆแล้วอ่าเทรนด์ในอนาคตเนี่ยจริงๆไอ้ไอ้โปรเจกต์ที่มันเลื่อนการลงทุนออกไปเนี่ยอ่า at the end เนี่ยมันก็ต้องมีการลงทุนอยู่ดีนะครับที่ทำให้อ่าเขาสามารถรักษาความสามารถในการแข่งขันกับผู้เล่นรายอื่นๆทั้งในส่วนของ domestic และก็ regional ได้ ขณะที่ภาพของ capacity Bluebik นะครับก็จริงๆปีนี้เขาก็ค่อนข้าง freeze head เขาอยู่พอสมควรนะครับก็คือว่าพยายามที่จะไม่ไม่ได้รับคนเพิ่มมากนักนะครับรับเท่าที่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ย หมายความว่าปีนี้นะครับสิ่งที่ผู้บริหารพยายามมาทำเนี่ยคือพยายามที่จะ enhance ในส่วนของ operating margin เนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้คนเท่าเดิมนะครับแต่ว่าสามารถรับงานได้เพิ่มขึ้นเนี่ยไอตัวรายได้ส่วนเพิ่มตรงนี้เนี่ยก็มันจะไหลลง bottom line นะครับแล้วก็ทำให้ margin ของบริษัทเนี่ยกว้างขึ้นด้วยครับ
อืม คุณอามครึ่งปีหลัง ถ้าเราดูจาก first half สามอ่ะสมมติเลขกลมๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีหลังเนี่ยมองเป็น
ครับ
growth ที่ หกสิบ ได้ไหมหรือครึ่งปีหลังมองว่ามี downside
ผมคิดว่า ถ้าเกิดมี downside เนี่ยก็น่าจะมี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 ไม่เยอะแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่
อืม
range ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดมองว่า
โอเค
downside นะครับแต่ว่าถ้าเกิด demand ในช่วงของ คิว สาม เนี่ยมันดีจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจริงๆแล้วเราดูเราดูในแง่ของ
อืม
first half เนี่ยจริงๆ first half เนี่ยมันก็โตค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับปีแล้ว
ครับ
โดยถ้าเกิดว่า demand คิว สาม เนี่ยมันดีแล้วเขาปิดดีลได้เยอะนะครับแล้วก็สามารถที่จะ deliver งานส่งงานได้ทันในช่วงของไตรมาสที่สี่เนี่ยผมก็คิดว่าก็มีโอกาสนะครับที่ทางปีเนี่ยอาจจะ ทำได้ตามเป้าหมายที่เราคาดการเอาไว้เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่า ในช่วงของเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยบริษัทจะสามารถปิดงานได้มากน้อยขนาดไหนครับแต่ว่า so far เนี่ยภาพที่คุยเมื่อวานกับทาง ซี เอฟ โอ เนี่ยก็ยังดูแล้ว มีภาพที่ค่อนข้าง positive อยู่นะครับสำหรับการได้งานใหม่เพิ่มเข้ามาครับ
ครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ Bluebik พี อี ลงมาเทรดเหลือ สิบ เท่านะโอ้ผมจำได้นะเมื่อก่อนนะเคยเล่นอยู่ สี่สิบ ห้าสิบ เท่าตอน ไอ พี โอ ใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ลงมาเหลือ สิบ เท่าแล้วนะครับ ก็คิดว่า downside ก็ถ้าถามผมผมคิดว่ามันเริ่มจำกัดมากแล้วแหละนะครับ แต่เพียงแค่ตอนนี้เอ่อ flow เนี่ยมันเหมือนหน้าหุ้นไปเล่นเป็น เซ็ต ห้าสิบ เป็นส่วนใหญ่เนาะ
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าเราเห็นศักยภาพหลังจากงบออกนะ
ครับ
ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลังงบออกน่าจับตามองนะ เพราะฉะนั้นระยะสั้นๆเนี่ยมันคงแกว่งอยู่ในกรอบตรงนี้แหละ คงไม่ได้หลุดโลเดิมที่ สิบแปด บาทแล้วแหละนะคงจะอยู่บริเวณประมาณนี้แหละครับ สิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ แต่เดี๋ยวหลังงบออกเนี่ยน่าจะเห็นภาพดีๆ ภาพการฟื้นตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะนะครับอ่ะนี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับ คุณอาร์มครับเอ่อก่อนที่จะไปในประเด็นถัดมานะครับ ถ้า Bluebik มันเป็นแบบนี้ คุณอาร์มสามารถ imply ได้ไหมว่า ตัวอื่นๆน่ะ มันใกล้เคียงกันไหม
เอ่อ
หรือตัวอื่นหนักกว่านี้
ถ้าเกิดดูดู peers นะครับดู peers ในกลุ่มเนี่ยอย่างอย่าง บี เอส กับ ไอ จี อ่ะต้องบอกว่า ภาพ earnings เนี่ย ดูจะ soft ลงในเชิงของ year on year นะครับ
อืม
ในไตรมาสที่สองก็คิดว่า ด้วยอาจจะใช้คำว่าประเภทของงานที่อาจจะไม่เหมือนกันละกันนะครับก็ก็ก็คิดคิดคิดว่า
อ่าถูกต้อง
ไอ้ peers หรือคนอื่นๆเนี่ยอาจจะยังเหนื่อยเหนื่อยกว่านะครับเพราะว่าเขาโดนเรื่องของ margin ที่มัน soft ลงไปด้วยนะครับจากภาพการแข่งขันที่มันสูงขึ้นครับ
อืมโอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ